นี่พามาเดินคลองถมที่ตลาดไทนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง นะครับ เพียบ นี่จะเดินซอยไหนกันดีร้อนนะครับวันนี้ มาเดี๋ยวดูกันวันนี้จะได้อะไร นี่ครับโอ้ยร้อนนะฮะดูมีอะไรบ้างเออ เลื่อยของเก่านี่ครับไป นี่ยังเพิ่งตั้งร้านนะครับเดี๋ยวดูกันก่อน ต้องดูเย็นๆอีกรอบหนึ่งครับว่าจะมีอะไรครับ เราไม่เจอของถูกใจเราเนาะ
ใหม่เลยตอนนั้นก็ไปเอาที่
ครับ เดี๋ยวดูกัน เอาใหญ่มากนะ โอ้ย สุดยอดครับ มาเจอนี่อยู่กล่องแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับแต่ของก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ โอ้โห หลักร้อยนี่มันไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน ไม่ไหวครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะซื้อไปแกะดู ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ นี่ครับมาเดินกันต่อหายร้อนแล้ว นี่ ครับ ซื้อมาราคาหนึ่งร้อยบาทครับโน้ตบุ๊กพังแล้ว นี่ โอเค เราดูกันต่อเราจะมีอะไรของเราอีกไหมทางเรา ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวทางไหนก็ถ่ายนะดู นี่ จะมาสรุปกันอีกทีว่าวันนี้เราได้อะไรไปมั่งนะครับ โอเค รู้สึกเราจะถามเคสคอมมันนี้ไปแล้วเราจะ ราคาจะไม่ได้กันหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อันนี้ถามดูทีนึง สภาพใช้ได้ไหมเนี่ยดูก่อนนะครับ โอ้โห เคสอันนี้ขายไงครับพี่
ไหนครับ
เคสตัวนี้ครับพี่
เคสตัวนี้ห้าร้อยพี่
โอ้ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
ใช้ได้
ขอบคุณมากครับ ราคาไม่ได้นะครับ ของเสียก็ จะมีบางเจ้าขายแพงบางเจ้าขายถูกก็ต้องดูกันเองนะครับ นี่เรามาดูของนี้ จะได้อะไรทางเราไหมเดี๋ยวดูครับ มองดูแล้วจะไม่มีทางเราเลยเนาะเราจะดูแต่แผงวงจรเนาะ ตัวอะไรที่มีพวกแผงวงจรพวกเราจะซื้อนะครับ อันนี้จะไม่มีทางเราเลยเนาะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ
นัดใหญ่
ซอยนี้น่าจะไม่มีทางเราเลยนะครับ โอเคดูกันต่อไป นี่ มี เพียบเลย แต่ไม่รู้ราคาจะได้หรือเปล่า
ยี่สิบบาททุกอย่างเลยครับ ลองดูได้ครับ
ข้างล่างมีเครื่องคอมเครื่อง ข้างล่างเป็นคอมหรือเป็นอะไรครับตัวข้างล่างเนี่ย ตัวล่าง
ตัวไหนครับ
ตัวล่างเนี่ยพี่เป็นอะไรครับพี่
ป๋า
ไอตัวตัวนี้ตัวอะไรครับพี่ตัวข้างล่าง เนี่ยพี่
เซิร์ฟเวอร์เนี่ยขายเท่าไหร่
เซิร์ฟเวอร์
ขายเท่าไหร่ครับ
อือหือ พี่เหมือนได้ของถูกนะ
มีขอด้วย
เซิร์ฟเวอร์พันห้า
อ้าว
แกนึกว่าตัวนี้
อ๋อครับผมครับครับครับขอบ
ยี่สิบบาทครับลองดูก่อนได้ครับทุกอย่างเลย
ขอบคุณมากครับ
พี่ให้เท่าไหร่
ไม่ถึงครับผมเอาไปแกะแผงแบบนี้ครับ <laughs> เอาไปแกะเอาอะไรเอาแผงยังวงจรอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมดูจริงครับ เซิร์ฟเวอร์ ไม่ได้นะครับไปต่อ โอ้ยลมแรงนะครับ โอเคดูตอนนี้ต่อครับ จะมีทางเราบ้างไหม เดี๋ยวเราย้อนมาดูเซิร์ฟเวอร์อีกรอบนะครับตอนมืดๆดูที่เจ้าของจะลดไหม
ประกาศค่ะท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนต่อเต่าททหาร
โอเคซอยนี้น่าจะไม่มี
นะคะตอนนี้
อะไรเนาะ
เกิดอุบัติเหตุนะคะกรุณาติดต่อที่โรงพยาบาลด่วนค่ะต่อเต่าททหารห้าศูนย์หนึ่งแปดกทม ตอนนี้มีรถของห้างเกิดอุบัติเหตุนะคะกรุณาติดต่อเจ้าของห้างด่วนค่ะ
นี่ครับ เอาละ เดี๋ยวดูกันต่อครับนะครับ เรามาเจออุปกรณ์ที่เราทางของเราอยู่ครับแบบนี้ นะครับ แบบนี้ขายไงครับพี่
อันไหน
อันนี้ครับ ครับผมนี่หกสิบบาท ถึงไหมเนี่ย
ไอ้ยานเนี่ย เลือกมาเลือกมาเดี๋ยวเลือกมาได้ร้านเดี๋ยวลดให้
ได้ครับ มันมีมันมีแค่อันเดียวสองอัน <laughs> โอเค มาดูรอบนะฮะราคาไม่ได้แน่ เพราะเราขายชั่งกิโลนะครับ จะมีอื่นผสมไหมลองดูดิ ดูเนาะ อ่ามีโทรศัพท์
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น
เฮ้ยซัมซุงทั้งนั้นเลย อย่างปุ่มกดเนี่ยอันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยังอันนี้อะไรอะไรห้าสิบบาทไง
ครับผม
อะไรห้าสิบบาทเนี่ยหมดเลยเหรอ
ว่าจะเอาถ้าหมดลดได้เท่าไหร่ครับ
ลดลดอยู่แล้วไงยังไงผมก็ต้องลดถ้าเฮียหมดผมรอมานานแล้วเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเฮียยกไปทั้งลังเดี๋ยวผมลดให้
ลดเหลือเท่าไหร่ต้องถามก่อนเพราะผมเอาไปแกะเอาแผงอย่างเดียวผมไม่ได้เอาอะไร
จะแผ่นเฮียซื้อได้เท่าไหร่เอางี้ดีกว่าผมผมไม่ขาดทุนผมแบ่งให้
อะไรเนี่ย
อันไหนป๋า มันเป็นไอ้
ดู จะลองต่อดูนะครับได้ไหมได้
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ยามองก็ไม่ใช่ยามอง
นี่คืออะไรอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด มีสิบเจ็ดอันเหรอ จะต่อเท่าไหร่ดีนะครับ ไม่กล้าต่อกันเลยเนาะราคาเราห่างกันลิบเลย นี่ยังไม่ใช่เป็นแบบ ซัมซุง โนเกียนะครับ คำนวณเท่าไหร่ดีครับ แกล้งต่อไปสองร้อยดีไหม <laughs> จะด่าไหมเนี่ยถ้าต่อ
เมื่อกี้มีในห้องผมก็ยังไม่ได้เปิดลูกชายบอกไม่ต้องเปิดพ่อหมดแล้ว
ห้าร้อย
เป้ก็ไม่ดูใช่ไหม
ห่างกันเยอะเลย
ใช่ไหมเฮียว่าไหม ที่ดูโทรศัพท์ตัวใครตัวมันแล้วอ่ะคนละเครื่องแล้ว ว่าไงจัดมารวมมันนั้นไปด้วยนะ ฮะไอ้ที่เราจับอ่ะนี่ป่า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 
อ๋อ รวมนั้นด้วยสามร้อยได้ไหมพี่หมดเนี่ย
อันนั้นมันมันมีอันนั้นมันมีกี่ตัว
มีประมาณสิบหกตัวครับ
สิบหกตัวมันตกตัวเท่าไหร่
ตัวละสิบกว่าบาทเองครับ ไหวไหม
อะไรนะ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมมาดูอีกรอบแล้วกันพี่
ฮะ
เดี๋ยวผมมาดูอีกรอบแล้วกันถ้างั้นครับขอบคุณครับ
ได้ได้
ครับผลงานที่เดินตลาดไท ในเกมมาสองเครื่องโทรศัพท์ โน้ตบุ๊กสามนะครับ แล้วก็เคสสอง นี่ครับ ครับผมก็ พอได้ของนะครับ แต่ราคาก็ต้องต่อรองกัน เจ้าก็แพงเจ้าก็ถูกครับ เดี๋ยวดูคราวหน้าเราจะพาไปตลาดไหนครับ พบกันในช่องกินเที่ยวตกปลาครับขอบคุณครับ